พระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ยเรื่องความเท่าเทียมระหว่างเพศเนี่ยเราดูไปที่หนึ่งก็คือว่าต้องมีการปฏิบัติที่เท่าเทียมกัน ในระหว่างเพศนะครับทุกเพศทุกวัยนะครับแม้แต่ไม่ใช่เฉพาะเพศหญิงเพศชายอาจจะเพศอื่นๆเพราะเดี๋ยวนี้บางคนก็อยากจะเป็นเพศนู้นเพศนี้นะครับ ต้องมีการปฏิบัติที่เท่าเทียมกันไม่มีการเลือกปฏิบัติ วิธีการที่จะดูว่าเลือกปฏิบัติหรือเปล่าหนึ่งเราเอาคนที่ถูกปฏิบัติเป็นเกณฑ์สมมุติว่าผู้หญิงคนหนึ่งเขาถูกเข้าไปทำงานแล้วเขาจะลาคลอดเจ้านายบอกว่าถ้าคุณลาคลอดผมไล่คุณออกอย่างนี้ถือว่าเป็นการเลือกปฏิบัติถ้าผู้หญิงคนนั้นเขามีความรู้สึกว่าเขาถูกเลือกปฏิบัติ ตามกฎหมายฉบับนี้ก็เปิดช่องทางให้เข้ามาร้องเรียนได้
เมืองไทยเนี่ยเป็นเหมือนกับสวรรค์เนาะเป็นพาราไดซ์สำหรับบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศ เพราะว่าเดินไปทางไหนเราก็จะเจอบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศใช่ไหมคะ แต่เอาเข้าจริงเนี่ยพื้นที่หรือการยอมรับของบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศเนี่ยยังจำกัดอยู่อะค่ะ เราจะพบเห็นแค่อยู่ในบางสาขาอาชีพ บางพื้นที่ของทางสังคมเท่านั้นนะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของสถานภาพด้วยกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสถานภาพทาง เศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมเนี่ยแน่นอนว่าบริบทของสังคมไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะเอื้อ แล้วก็มีการแบบเหมือนกับเปิดพื้นที่ให้ แต่เปิดพื้นที่ให้ภายใต้การยอมรับแบบมีเงื่อนไขว่าคุณจะต้องมีฐานะก็คือมี background ที่ดี มีการศึกษาที่ดีทำงานที่ดีอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเราไปดูในเรื่องของมิติทางสถานะทางกฎหมายหรือนโยบายอะค่ะ เราจะพบว่าในสังคมไทยเองเนี่ยหรือว่ากฎหมายของไทยเองก็ยังไม่มีกฎหมายที่จะมารับรองสถานภาพทางเพศภาวะ ไม่ว่าจะเป็นของบุคคลรักเพศเดียวกันหรือว่าคนข้ามเพศนะคะ มันทำให้เกิดในเรื่องของการกีดกัน การตีตา การเลือกปฏิบัติและความรุนแรงอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันนะคะ
ห้ามไม่ให้มีการเลือกปฏิบัติเพราะเหตุแห่งเพศเนี่ยนะคะไม่ได้หมายความถึงเฉพาะห้ามเลือกปฏิบัติระหว่างเพศหญิงกับเพศชายเท่านั้นแต่ให้หมายรวมถึง การเลือกปฏิบัติเพราะเหตุแห่งเพศวิถีและเพศภาวะด้วยหมายความว่าถ้าเขาจะมีรสนิยมทางเพศอย่างไร อาจจะแต่งงานกับคน เพศเดียวกันหรือแต่งงานกับคนต่างเพศอาจจะมีอวัยวะเพศเป็นชายแล้วก็มีเอกสารระบุว่าเป็นเพศชาย จาก ครอบครัวหรือสังคมนะคะแต่เขาอาจจะเลือกดำเนินชีวิตเป็นผู้หญิง ในลักษณะแบบนี้เนี่ย จะต้องไม่มีการเลือกปฏิบัติกับเขา เพราะเหตุว่าเขาแตกต่าง หลักประกันเช่นนี้เนี่ยจะถูกระบุเป็นครั้งแรกนะคะในนิยามของร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมโอกาสและความเสมอภาคระหว่างเพศนะคะอันนี้ก็ถือว่า เป็นประเด็นสำคัญนะคะของร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้เราคุยกันเรื่องพระราชบัญญัติความเท่าเทียมกันทางเพศนะคะเป็นกฎหมายที่จริงๆแล้วปูพื้นมานานแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าเพิ่งจะเอาเข้าสู่สนช.ในปี 2557 นี้นะคะเป็นร่างของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นคนจัดการนะคะแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็มีร่างของภาคประชาชนเนี่ยเขาร่วมกันร่างมาแล้วแต่ว่าเอาไปวางไว้ที่อื่นก่อนนะคะคุยกันต่อเมื่อกี้คุณเจเด็ดพยายามตั้งคำถามแทนดิฉันแทนคุณผู้ชมไปด้วยนะคะว่า ไม่แน่ใจค่ะว่ากฎหมายที่ทางกระทรวงพม.เนี่ยส่งเข้าไปทางสนช.จะสามารถบังคับใช้กับองค์กรภาครัฐ ได้จริงเหรอคะ
ครับ ต้องขออนุญาตกราบเรียนก็คือว่า เป็นความหวังฮะว่ากฎหมายเนี่ยต้องมีสภาพบังคับทั่วไปไม่ได้เลือกปฏิบัติหรือบังคับโดยเฉพาะ จุดเฉพาะคนใดคนหนึ่งเป็นการเพียงการเฉพาะนะครับ
ค่ะ
และต้องขออนุญาต เรียนอย่างนี้ครับว่าร่างของภาคประชาชนเนี่ย เกิดขึ้นก็น่าจะคู่ขนานกับร่างของทางราชการก็คือของทางสำนักงานกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับน่าจะคู่ขนานกัน
คู่ขนานยังไงคะ
ก็คือว่ามีร่างของสำนักงานกิจการสตรีแล้วก็มีร่างของภาคประชาชนที่ศึกษา แล้วก็จัดทำร่างนี้คล้ายๆใกล้เคียงกันในระยะเวลาที่ใกล้เคียงกันแล้วก็พยายามที่จะหาจุดช่องโหว่ช่องว่างเติมเต็มซึ่งมีความหลากหลายแล้วก็มีความ ดีแล้วก็มีข้อด้อยและมีข้อดีที่แตกต่างกันนะฮะซึ่งสามารถที่จะมารวมกันได้ผมมองว่าอย่างนั้นนะครับ ประการที่2ก็คือว่า
เดี๋ยวนะแต่ว่าตอนนี้มันส่งเข้าสู่ทางสนช.
ทางภาครัฐ ครับ
ไปแล้วไม่ใช่เหรอคะ
เดี๋ยวผมจะไข ให้ฟังว่าสุดท้ายเนี่ยจะไปจบกันยังไง แล้วประการที่2ก็คือว่า ทางราชการเนี่ยไม่ได้ละทิ้งของภาคประชาชนนะฮะ
ค่ะ
เรายังรับฟังเรายังดูแต่ว่าภาคราชการเนี่ยในเมื่อมันมีกรอบในการคิดในการทำร่างกฎหมาย โดยสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาซึ่งเป็นที่ปรึกษากฎหมายของรัฐบาลเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องมีกรอบในการคิดเพราะฉะนั้นพวกผมเดิมร่างเนี่ยคล้ายๆกันแหละฮะคล้ายๆของภาคประชาชนเพราะว่าท่านอาจารย์ที่ทำร่างฉบับนี้ให้เนี่ย มีทั้งส่งเสริมโอกาสแล้วก็มีทั้งความเท่าเทียมแต่พูดเฉพาะสตรีแต่พอไปถึงสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาผมไม่ได้ตำหนิสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกานะครับเพียงแต่ว่าในรูปแบบการเขียนกฎหมายที่มีครูบาอาจารย์มีนักกฎหมายที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านเนี่ยซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของพวกผมนี่แหละ ในมุมของนักกฎหมายเนี่ยเขาก็จะมองอย่างที่ผมกราบเรียนตอนต้นเพราะฉะนั้นในส่วนที่ส่วนใดที่หลุดไปบ้างส่วนใดที่ทางภาคประชาชนมองว่ายังขาดความสมบูรณ์
ค่ะ
สุดท้ายผมได้เชิญทางคุณอุษาเนี่ยฮะ
อืม
มาเป็นกรรมาธิการวิสามัญในการพิจารณาร่าง พระราชบัญญัติความเท่าเทียมระหว่างเพศพศในสนช.ครั้งนี้นะฮะเพราะฉะนั้น คนที่จะมาเป็นกรรมาธิการท่านหนึ่งแหละก็คือคุณอุษาเลิศศรีสันทัดเนี่ยแหละครับแล้วก็ ผมต้องขอกราบขอบพระคุณท่านอุษาเพราะว่าทางขออนุญาตเรียกพี่นะครับเพราะสนิทสนมพี่อุษาเนี่ยขับเคลื่อนเรื่องนี้มาตลอดพวกผมเองก็เห็นแล้วก็ทำงานควบคู่
ค่ะ
ถือว่าเคียงบ่าเคียงไหลก็เป็นเนื้องานที่เห็นภาพชัดว่าเป็นผู้มีความตั้งใจจริงแล้วก็มีเนื้อหาสาระที่ต้องการที่จะให้เกิดความเท่าเทียม ขจัดการเลือกปฏิบัติด้วยเหตุความไม่เป็นธรรมทางเพศจริงๆเนี่ยคือหนึ่งละพี่อุษาพี่จเด็ดละเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเราทำงานคู่ขนานกันอยู่แล้ว แล้วตอนนี้ก็เลยเปิดพื้นที่เชิญทางคุณอุษาเข้ามาเป็นกรรมาธิการเลยในส่วนใดที่ทางพี่อุษาทางคุณอุษาหรือภาคประชาชนที่มองว่า ยังขาดยังไม่สมบูรณ์ยังมีความบกพร่องถ้าเติมอย่างนี้นิดอย่างนี้หน่อยแล้วจะเกิดความสมบูรณ์มากขึ้นไม่ทำให้กฎหมายทั้งฉบับเสียหลักการเนี่ยผมก็เข้าใจว่าในร่างพระราชบัญญัติของทางภาคประชาชนเนี่ยเติมเข้าไปก็น่าจะไม่เสียหลักการ ไม่เสียหลักการในภาพรวมที่มุ่งต้องการไม่ให้มีการเลือกปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมด้วยเหตุความแตกต่างทางเพศเกิดขึ้นเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเติมในส่วนใดนิดอย่างที่ทางพี่จเด็ด
ค่ะ
เป็นห่วงในเรื่องของสัดส่วนของกรรมาธิการคณะกรรมการในนโยบายยุทธศาสตร์กำหนดนโยบายยุทธศาสตร์เหล่านี้ อันนี้ก็ได้โอกาสฮะ ให้ทางพี่อุษาได้เสนอว่าสัดส่วนเหล่านี้ได้มีองค์กรภาคเอกชนภาคประชาชนเข้ามาเป็นคณะกรรมการโดยผลของกฎหมายเลยให้มันมากกว่าสัดส่วนของภาครัฐ อย่างนี้ก็ไปว่ากันในกรรมาธิการเพราะในส่วนนี้ไม่ทำให้เสียหลักการของกฎหมายเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
ในกฎหมายของภาคประชาชนภาครัฐเองไม่ได้ละทิ้งนะฮะ
ค่ะ
เราฟังแล้วก็ พร้อมที่จะเปิดพื้นที่เปิดเวทีให้กับภาคประชาชนเข้ามาร่วมกันทำงานเพราะว่า ผมนี่ถูกปลูกฝังผู้ใหญ่ในกระทรวงการพัฒนาสังคมได้ปลูกฝังว่ากระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยเราทำงานอยู่3รูปแบบรูปแบบหนึ่งเราทำเองรูปแบบที่2เราต้องทำร่วมกับองค์กรเครือข่ายภาคเอกชนหรือภาคประชาชนหรือภาคส่วนต่างๆรูปแบบที่3ก็คือรูปแบบการทำงานที่ภาคประชาชนหรือภาคส่วนอื่นเขาทำดี เราก็ต้องไปเป็นเครือข่ายเขาให้เขาได้
ค่ะ
ขับเคลื่อนได้มีภารกิจได้มี การทำงานที่มีบรรลุผลได้อย่างดีที่สุดนั่นคือแนวทางการทำงานเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมดีใจต่างหากที่พี่อุษาตอบรับเข้ามาเพื่อที่จะมาเติมพระราชบัญญัติฉบับนี้ให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นตรงไหนที่อยากตัด ตรงไหนที่เห็นว่าเกิดความลักลั่นเกิดการ สามารถแปลความว่าเขียนอย่างนี้แล้วเนี่ยจะมีการเลือกปฏิบัติไม่เป็นการขจัดการเลือกปฏิบัติต่อสตรีในทุกรูปแบบ ไปว่ากัน
อา
ตรงไหนที่เขียนแล้วขาดบกพร่องไปเติมให้สมบูรณ์มากขึ้นไปว่ากัน
ค่ะ
เพราะตรงนี้เนี่ยเป็นการเปิดกว้างโดยเฉพาะท่านอธิบดีสมชายเจริญอำนวยสุขซึ่งวันนี้ต้องขอประทานโทษด้วยที่ท่านติดภารกิจโดยเร่งด่วนของกระทรวงนะครับเลยมอบหมายผมมาเนี่ยท่านเป็นสุภาพบุรุษมาก
ค่ะค่ะ ค่ะ
ท่านเป็นคน บอกผมเองสั่งผมนะฮะบอกต้องเชิญคุณอุษา
อา
แล้วก็ต้องเชิญหลายๆแล้วก็ยังให้แนวทางมาอีกว่า
ค่ะ
ถ้ายังมีภาคส่วนของภาคประชาชนอยากจะเข้ามาเป็นกรรมาธิการเนี่ยคือในสัดส่วนของกระทรวงเนี่ยจะได้3ท่าน นะฮะ หนึ่งท่านนั้นแหละก็คือคุณอุษาแน่นอนแต่ว่าถ้าอยากจะมีเนี่ยท่านก็กำลังจะไปขอเพิ่มเติมจาก
ค่ะ อา
กรรมาธิการในสนช.ในการตั้งกรรมาธิการเพื่อที่จะให้ภาคประชาชนเข้ามาร่วมกันเติมเข้ามาร่วมกันปรุงเข้ามาร่วมกันใส่
ค่ะ
รสชาติให้เกิดความสมบูรณ์และก็สามารถนำไปสู่การบังคับใช้ได้ทุกภาคส่วนได้อย่างเท่าเทียม
ค่ะ
โดยการบังคับใช้ในสภาพที่เป็นการทั่วไป
ค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะคุณอุษา
ต้องขออนุญาตกับ
ค่ะ <chuckles>
ตกลงรับปากว่าจะเข้าไปเป็น
ค่ะก็ด้วยความเคารพเลยจริงๆแต่ว่าโดยส่วนตรงนี้เนี่ยพวกเราก็คุยกันว่าเราได้ไปยื่นนะคะหนังสือถึงทางสนช.นะคะโดยเฉพาะทางตัวแทนของวิปสนช.ด้วยว่า
กรรมาธิการ ค่ะ
ทำอย่างไรเรื่องนี้เนี่ยจะต้องให้มีเวทีพูดคุยกันก่อนเพราะว่าร่างของภาคประชาชนซึ่งตกไปแล้วนะคะในสภาที่แล้วเนี่ยเพราะเรามองว่าเรื่องนี้เนี่ยกฎหมายของภาคประชาชนเนี่ยจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในหลายด้านนะคะซึ่งหมายถึงการปฏิรูปกลไกระดับชาติในเรื่องความเสมอภาคระหว่างเพศเลยทีเดียวเพราะว่ากิจการสตรีและสถาบันครอบครัวเนี่ยเรามองว่าเป็นหน่วยงานที่ทำในเรื่องการปฏิบัติ อย่างเช่นในเรื่องของดูแลเรื่องพรบเรื่องคุ้มครองความแรงในครอบครัวแต่ว่าจริงๆแล้วประเด็นในเรื่องความเสมอภาคระหว่างเพศเนี่ยซึ่งเท่ากับที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่มีกลไกระดับชาติที่เข้มแข็งพอที่จะทำในเชิงของการ
ค่ะ
บูรณาการมิตินะคะวิเคราะห์ในเรื่องผลกระทบต่างๆต่อเรื่องเพศหญิงชายเนี่ยนะคะไปสู่ระดับนโยบายเลยนะคะอย่างเช่นทุกวันนี้เราก็ประสบปัญหาผู้หญิงต้องมีทางเลือกต้องไปเข้าสู่งานอาชีพค้าบริการทางเพศต้องย้ายถิ่นเดินทางนะคะไปแสวง เพื่อที่จะให้มีชีวิตที่ดีกว่าก็เพราะว่าเราไม่มีนโยบายเราไม่มีสวัสดิการ
ค่ะ
เฉพาะสำหรับผู้หญิงนะคะเราไม่มีเรื่องงานต่างๆที่ ทำให้ผู้หญิงเข้าถึงได้ก็ยังมีการเลือกปฏิบัติ มียังคือทั้งเรื่องของการเลือกปฏิบัติทางตรงนะคะการเลือกปฏิบัติในการทำงานและในเรื่องของขาดการส่งเสริมโอกาสที่จะทำให้เกิดการเข้าถึงสวัสดิการเข้าถึงประโยชน์จากรัฐในทุกๆกระทรวงเลย
อืม ค่ะ
นะคะอย่างเช่นการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการมาใช้ไอทีต่างๆเนี่ยนะคะถ้าผู้หญิงในส่วนของที่เป็นแรงงานต่างๆเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงได้เพราะว่าผู้หญิงในส่วนที่อาจจะทำงานแล้วก็อ่านหนังสืออาจจะยังไม่คล่องด้วยซ้ำไปนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องมีนโยบายมาตรการเฉพาะเพื่อที่จะส่งเสริมให้เกิดความเสมอภาคได้เพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
ในตรงนี้มูลนิธิทางในส่วนของเครือข่ายภาคประชาชนเองเนี่ยก็ได้นำของสาระสำคัญในอนุสัญญาผู้หญิงเนี่ยซึ่งมีหมวดเรื่องของการส่งเสริมคือแค่เสมอภาคในเชิง ในแง่ของอะไรคะเป็นตัวลายลักษณ์อักษรว่าไม่ให้มีการเลือกปฏิบัติทางตรงเนี่ยไม่พอแต่ว่าจะต้องมีการส่งเสริมโอกาสด้วยนะคะเพื่อจะทำให้ มิติในเรื่องของกระทรวงสาธารณสุขก็มีมิติเรื่องสุขภาพที่เข้าใจความแตกต่างในเรื่องของผู้หญิงนะคะ
อืม
มีเรื่องของอนามัยเจริญพันธุ์ต่างๆมีมาตรการเฉพาะมีการส่งเสริมให้ผู้หญิงในพื้นที่ห่างไกลนะคะเข้าถึงพื้นที่
ค่ะ
ชนผู้หญิงชนเผ่าพื้นเมืองเนี่ยเข้าถึงเพราะฉะนั้นมันหมายถึงมาตรการส่งเสริมทั้งนั้นเลยนะคะซึ่งตรงนี้เราขาด
ค่ะ
กลไกสำคัญเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันจำเป็นจะต้องมาคุยว่าเราจะมีการปฏิรูปกลไกเหล่านี้ได้อย่างไรบ้างเพื่อให้เป็นกลไกอยู่ใกล้ๆกับทางนายกรัฐมนตรีนะคะแล้วก็ทำงานกับกระทรวงต่างๆได้นะคะในทุกกระทรวงเลยเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยใช้มาตรการแบบเท่าเทียมคือไม่เลือกปฏิบัติ
ค่ะ
นะอย่างเช่นมาตรการแบบประกันสุขภาพเนี่ยก็ไม่เลือกปฏิบัติแต่พอเอาจริงเนี่ยผู้หญิงอาจจะเข้าไม่ถึง
อืม
ในเรื่องบริการเหล่านั้นก็ได้นะคะ
ค่ะ ถามนิดนึงค่ะ จำนวนโควต้าที่ให้เข้าไปร่วมคุยด้วยเนี่ยคนเดียวพอไหมคะ
ค่ะ ค่ะ คงไม่พอแน่นอนแล้วก็ในโดยประสบการณ์เนี่ยก็เคยเข้าไปในการพิจารณากรรมาธิการในที่ผ่านมาด้วยนะคะแล้วก็การเป็นกรรมาธิการเสียงข้างน้อยเนี่ยนะคะก็มักจะ
ค่ะ ค่ะ ก็สาหัสเหมือนกันนะ
แล้วก็ในยุคนี้เนี่ยก็คิดว่าในหลายท่านก็เป็นตัวแทนมาจากทาง
ค่ะ
ไม่ได้เป็นผู้แทนนะคะเขาฟังเสียงภาคประชาชนมากน้อยแค่ไหนแล้วก็เรื่องเหล่านี้เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องอาศัย การมีเครือข่ายหลายๆด้านแล้วก็มีเครือข่ายทั้งผู้หญิงที่เป็นเจ้าของปัญหาด้วยที่เราจะต้องรับฟังนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยนะคะกับกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศนะคะว่าเขารู้สึกพึงพอใจกับกฎหมายฉบับนี้ตรงไหนตรงไหนที่ยังเป็นช่องโหว่อยู่และต้องการจะเติมตรงนี้เข้าไปรวมถึงเรื่องของความรุนแรงในครอบครัวแล้วก็ในสังคมไทยด้วยนะคะกฎหมายฉบับนี้สามารถลดความรุนแรงในสังคมไทยได้มากอย่างที่คิดจริงๆหรือช่วงหน้าคุยกันค่ะ